อ่ามาดูหน้า ยี่สิบสาม ต่อนะครับนะจากเมื่อกี้เราได้ไปแล้วว่า y เท่ากับ x ลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองนะครับนะเป็นพาราโบลาที่หงายนะครับมีจุดยอดอยู่ที่พิกัดเจ็ดสิบตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นพาราโบลาหงายขึ้นนะครับนะอ่าทีนี้มาพิจารณาสิ่งที่เขาให้เติมข้อความลงไปนะครับตรงนี้ถามว่าตอนนี้เมื่อเราแทนด้วย x ด้วยจุดใดๆนะครับในกราฟเห็นไหมจริงๆมันหลายจุดนะครับเราเลือกเพียงบางจุดแล้วก็แทนลงไปนะครับนะเกิดคู่อันดับ x y นะครับถามว่าทีนี้จะได้อะไรก็บอกว่าเป็นกราฟนะครับเป็นกราฟเส้นโค้งเส้นโค้งอะไรล่ะก็คือเส้นโค้งพาราโบลานั่นเองนะครับหงายหรือคว่ำอ่าหงายนะครับเส้นโค้งพาราโบลาหงายแกนสมมาตรคือเส้นตรงคือเส้นตรงอะไรล่ะแกนสมมาตรนะครับนะก็คือเส้นตรง x เท่ากับ h h ก็คืออะไรอ่า x เจ็ดนะครับ x เท่ากับ h h ก็คือเจ็ดนะครับมีจุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่คู่อันดับอะไรล่ะจุดต่ำสุดเนื่องจากว่ามันต่ำที่สุดเพราะว่ามันเป็นพาราโบลาหงายนะครับนะก็คือจุดยอดนั่นเองนะครับจุดยอดก็คือคู่อันดับอะไรนั่นเองเมื่อกี้อ่าพิกัดเจ็ดศูนย์นะครับค่าต่ำสุดเนี่ยค่าต่ำสุดเห็นไหมนะครับก็ดูที่ตัว y นะครับนะนะครับก็คืออ่าตัวนี้นั่นเองนะครับค่าต่ำสุดก็คือศูนย์นะครับนะต้องพิจารณาได้ลักษณะนี้นะครับ